Lovely Scene Entertainment ภูมิใจเสนอ
ธรรมะพระธรรมสยามเมืองยิ้ม นำพาความสุขมาใส่ใจ ธรรมะของพระพุทธเจ้าไม่เลือกที่รักมักที่ชังในการให้ผลใครทำใครได้ใครไม่ทำก็ไม่ได้ยุติธรรมที่สุดแล้ว เหลือแสนถึงฟ้าแสนปลื้มมิลืมมวลมนุษยชาติธรรมะคือพระธรรมแห่งพุทธศาสนาให้ทุกผู้ทุกคนประจักษ์แจ้งรู้ตื่นรู้เบิกบานในที่สุด สติกับปัญญาเป็นเรื่องใหญ่หลักสำคัญที่ได้ย้ำไว้คือเรื่องของสติกับปัญญาเป็นเรื่องใหญ่ที่สุดสำหรับผู้มุ่งทำตนให้พ้นทุกข์ในวันนี้วันหน้า ต้องเป็นผู้หนักในสติสิ่งใดมาสัมผัสจงให้ทราบด้วยอำนาจของสติ และใคร่ครวญด้วยปัญญาทุกๆอย่างและทุกๆอาการที่มาสัมผัสจะเข้ามาสัมผัส ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจทางใดทางหนึ่งก็ตามจงพยายามฝึกหัดสติและปัญญา กับสิ่งที่มาสัมผัสนั้นๆสิ่งที่มาสัมผัสทั้งหลายจะกลายเป็นหินลับสติและปัญญา ให้คนกล้าขึ้นโดยลำดับละความชั่วทำความดีทำจิตใจให้บริสุทธิ์เราบังคับควบคุมปากของคนอื่นไม่ได้จะพูดดีก็ได้จะพูดร้ายก็ได้แต่สิ่งที่เราห้ามได้คือใจของเราไม่ให้ไปหลงยินดี ไปเสียใจกับคำพูดของเขาปล่อยให้เขาพูดไปอยากจะพูดอะไรก็พูดไปถ้าไม่ยึดติดคำพูดของเขาก็ไม่มีความหมายไม่มีน้ำหนักคนที่ขอโทษก่อนคือคนที่กล้าหาญที่สุดคนที่ให้อภัยก่อนคือคนที่เข้มแข็งที่สุดดอกบัวบานที่สระใดสระนั้นก็จะดูงามธรรมะบานที่ใจผู้ใดผู้นั้นก็จะดูดีและอยู่อย่างมีความสุขการให้ธรรมจึงเท่ากับเป็นการให้ผู้อื่นรู้ว่าอะไรดีอะไรชั่วสร้างอักษรธรรมหนึ่งอักษรเท่ากับสร้างพระพุทธรูปองค์หนึ่งธรรมจะแสดงให้ใจดูเองไม่ได้คิดปรุงแต่งอะไร คนฉลาดเขาไม่มองคนอื่นเขาจะมองตนเองคนโง่ชอบมองคนอื่นไม่ชอบมองตัวเอง มโนปุพังคมาธัมมาธรรมทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่
อดทนอดกลั้น เอาไว้ สร้างบุญงามทั่ว
แล้วพบกันใหม่
งามบัวงามใหญ่
ศีลเสมอกันฉันและเธอ